บัดนี้ขออนุญาตพระแม่ธรณีมหาเทวี เพื่อที่จะตั้งศาลของพระแม่ธรณีมหาเทวี เพื่อให้เหล่าลูกหลานได้สักการะบูชา เพื่อความเป็นสิริมงคล ปลอดภัย อยู่ดีสันติสุข
โอมสกติอิทธิพลังธรณีวิหารห้า พลังแห่งความอุ้มชู หล่อเลี้ยง ดำรง รักษา คุ้มครอง โอมเมกัมมะอุ โอมสกติอิทธิพระแม่ธรณี โอมสาติสันติสุข โอมเมตตายังประโยชน์ตนและผู้อื่น โอมสกติอิทธิพลังธรณีวิหารห้า พลังแห่งความอุ้มชู หล่อเลี้ยง ดำรง รักษา คุ้มครอง โอมเมกัมมะอุ โอมสกติอิทธิพระแม่ธรณี โอมสาติสันติสุข โอมเมตตายังประโยชน์ตนและผู้อื่น โอมสกติอิทธิพลังธรณีวิหารห้า พลังแห่งความอุ้มชู หล่อเลี้ยง ดำรง รักษา คุ้มครอง โอมเมกัมมะอุ โอมสกติอิทธิพระแม่ธรณี โอมสาติสันติสุข โอมเมตตายังประโยชน์ตนและผู้อื่น สาธุ โอมนะมัตนะมาตาหะเลหะเลนะตัสสะมาตายะ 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 โอม โอมเมกัมมะอุ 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 โอม ลูกขอนอบน้อมคารวะสักการะบูชาพระแม่ธรณีด้วยจิตศรัทธา พระแม่แห่งเขาแห่งความอุ้มชู รักถนอมเลี้ยงดู ฟูมฟักประคับประคองหล่อเลี้ยงเลี้ยงดูชาวโลก และสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง พระแม่ธรณีให้สารอาหารแก่พืชพันธุ์ธัญญาหารทั้งหลายทั้งปวง เพื่อไปหล่อเลี้ยงเลี้ยงดูดำรงชีพของตนเองของชาวโลกและของสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง เพื่อให้เจริญเติบโตทั้งทางรูปธรรมนามธรรมและทางจิตวิญญาณ พระแม่ธรณีเป็นพื้นแผ่นดินให้ที่พักที่อาศัยพึ่งพิงมั่นคง เป็นสรณะทางจิตวิญญาณทั้งหลายทั้งปวง บัดนี้ลูกขออนุญาตพระแม่ธรณีในการขอ ณ สถานที่แห่งนี้เพื่อตั้งศาลพระแม่ธรณีเพื่อให้เหล่าลูกหลาน มีพลอยอนงค์กันใจ บริษัท PAN Bedding จำกัด ร้านพลอยเครื่องนอนสันกำแพงและผ้าม่าน พร้อมพนักงานทุกๆ คนจะได้บูชาพระแม่ ณ ที่แห่งนี้ ในการขอบารมีพระแม่อุ้มชูชีวิตให้เจริญขึ้น แคล้วคลาดปลอดภัย มงคล อยู่ดีสันติสุขด้วยเทอญ สาธุ
เหล่าลูกหลานขอนอบน้อม
คารวะสักการะ
บูชาพระแม่ธรณีด้วยจิตศรัทธา พระแม่
พระแม่
เป็นผู้อุ้มชู
เป็นผู้อุ้มชู
รักถนอมเลี้ยงดู
รักถนอมเลี้ยงดู
ฟูมฟัก
ฟูมฟัก
ประคับประคอง
ประคับประคอง
หล่อเลี้ยง
หล่อเลี้ยง
เลี้ยงดูชาวโลก
เลี้ยงดูชาวโลก
และสรรพสัตว์
และสรรพสัตว์
ทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งหลายทั้งปวง
พระแม่ธรณี
พระแม่ธรณี
ให้สารอาหาร
ให้สารอาหาร
แก่พืชพันธุ์ธัญญาหาร
แก่พืชพันธุ์ธัญญาหาร
และสรรพสัตว์
และสรรพสัตว์
ทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งหลายทั้งปวง
เพื่อให้ได้รับ
เพื่อให้ได้รับ
สารอาหารต่างๆไปหล่อเลี้ยง
สารอาหารต่างๆไปหล่อเลี้ยง
เลี้ยงดู
เลี้ยงดู
ดำรงชีพ
ดำรงชีพ
ของตนเอง
ของตนเอง
ของชาวโลก
ของชาวโลก
และของสรรพสัตว์
และของสรรพสัตว์
ทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งหลายทั้งปวง
ให้เจริญเติบโต
ให้เจริญเติบโต
ทั้งทางรูปธรรม
ทั้งทางรูปธรรม
นามธรรม
นามธรรม
และทางจิตวิญญาณ
และทางจิตวิญญาณ
พระแม่ธรณี
พระแม่ธรณี
เป็นพื้นแผ่นดิน
เป็นผืนแผ่นดิน
ให้ที่พัก
ให้ที่พัก
ที่อาศัย
ที่อาศัย
ที่ยึดเหนี่ยว
ที่ยึดเหนี่ยว
พึ่งพิงมั่นคง
พึ่งพิงมั่นคง
เป็นสรณะ
เป็นสรณะ
ทางจิตวิญญาณ
ทางจิตวิญญาณ
ทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งหลายทั้งปวง
หน้าที่
หน้าที่
ของพระแม่ธรณี
ของพระแม่ธรณี
หนึ่ง
หนึ่ง
ด้านอาศัย
ด้านอาศัย
พึ่งพิง
พึ่งพิง
ยึดเหนี่ยวมั่นคง
ยึดเหนี่ยวมั่นคง
สอง
สอง
ด้านสายเลี้ยงดู
ด้านสายเลี้ยงดู
มีพระทัย
มีพระทัย
ที่หล่อเลี้ยงสัตว์โลก
ที่หล่อเลี้ยงสัตว์โลก
ให้เจริญเติบโต
ให้เจริญเติบโต
ทั้งทางรูปธรรม
ทั้งทางรูปธรรม
และนามธรรม
และนามธรรม
ที่มีต่อสัตว์โลก
ที่มีต่อสัตว์โลก
ทั้งสามภพภูมิ
ทั้งสามภพภูมิ
โลกมนุษย์
โลกมนุษย์
โลกสวรรค์
โลกสวรรค์
โลกบาดาล
โลกบาดาล
ให้เกิดสันติสุข
ให้เกิดสันติสุข
สาม
สาม
ด้านอุ้มชู
ด้านอุ้มชู
ฟูมฟัก
ฟูมฟัก
ประคับประคอง
ประคับประคอง
ให้ขึ้นภูมิ
ให้ขึ้นภูมิ
ปรับความคิด
ปรับความคิด
ทิฏฐิ
ทิฏฐิ
ให้ถูกต้อง
ให้ถูกต้อง
สี่เป็นประจักษ์พยาน
สี่ เป็นประจักษ์พยาน
ในการทำบุญ
ในการทำบุญ
สร้างกุศล
สร้างกุศล
ทำความดี
ทำความดี
ห้า
ห้า
ปกป้อง
ปกป้อง
ดูแล
ดูแล
รักษา
รักษา
สนับสนุน
สนับสนุน
ให้ความยุติธรรม
ให้ความยุติธรรม
เราทำดี
เราทำดี
ต้องย่อมได้รับผลดี
ต้องย่อมได้รับผลดี
ทำเหตุเช่นใด
ทำเหตุเช่นใด
ย่อมได้รับผล
ย่อมได้รับผล
ตามเหตุ
ตามเหตุ
เช่นนั้นๆธรณีวิหารห้า
เช่นนั้น ธรณีวิหารห้า
เป็นพลัง
เป็นพลัง
แห่งการอุ้มชู
แห่งการอุ้มชู
ให้เจริญขึ้น
ให้เจริญขึ้น
การอุ้มชู
การอุ้มชู
มีห้าด้าน
มีห้าด้าน
หนึ่ง
หนึ่ง
สายรูปธรรม
สายรูปธรรม
พัฒนา
พัฒนา
ให้มีรูปร่าง
ให้มีรูปร่าง
มีสังขาร
มีสังขาร
สอง
สอง
สายนามธรรม
สายนามธรรม
พัฒนา
พัฒนา
ทางด้านจิตใจ
ทางด้านจิตใจ
ความคิด
ความคิด
จิตวิญญาณ
จิตวิญญาณ
ให้มีความคิด
ให้มีความคิด
ที่ถูกต้อง
ที่ถูกต้อง
รู้จักวิเคราะห์
รู้จักวิเคราะห์
พินิจพิจารณา
พินิจพิจารณา
ให้ สาม
สาม
สายแบ่งปัน
สายแบ่งปัน
จาคะเสียสละ
จาคะเสียสละ
เมื่อตนได้รับแล้ว
เมื่อตนได้รับแล้ว
ทำได้แล้ว
ทำได้แล้ว
ต้องรู้จักแบ่งปัน
ต้องรู้จักแบ่งปัน
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ให้กับผู้อื่น
ให้กับผู้อื่น
สี่
สี่
สายปัญญา
สายปัญญา
รู้จักให้ปัญญา
รู้จักให้ปัญญา
กับคนอื่น
กับคนอื่น
มีการอธิบาย
มีการอธิบาย
ชี้แจงธรรมะ
ชี้แจงธรรมะ
ชี้ทางชีวิต
ชี้ทางชีวิต
อบรมบ่มเพาะ
อบรมบ่มเพาะ
ชี้แนะสั่งสอน
ชี้แนะสั่งสอน
ส่งเสริม
ส่งเสริม
สนับสนุน
สนับสนุน
เปลี่ยนจากร้าย
เปลี่ยนจากร้าย
กลายเป็นดี
กลายเป็นดี
ห้า
ห้า
มีภพภูมิ
มีภพภูมิ
ปัญญา
ปัญญา
ที่สูงขึ้น
ที่สูงขึ้น
ดีขึ้น
ดีขึ้น
สอง
สอง
สายหล่อเลี้ยง
สายหล่อเลี้ยง
เลี้ยงดู
เลี้ยงดู
หนึ่ง
หนึ่ง
เลี้ยงดูทางรูปธรรม
เลี้ยงดูทางรูปธรรม
มีอาหารที่ดี
มีอาหารที่ดี
มีประโยชน์
มีประโยชน์
ทำให้ร่างกาย
ทำให้ร่างกาย
แข็งแรง
แข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
ส่วนทางด้าน
ส่วนทางด้าน
จิตใจ
จิตใจ
มีบุญกุศล
มีบุญกุศล
สอง
สอง
สายหล่อเลี้ยง
สายหล่อเลี้ยง
ทางนามธรรม
ทางนามธรรม
มีความคิด
มีความคิด
ความประพฤติ
ความประพฤติ
พฤติกรรมของเรา
พฤติกรรมของเรา
ไปในทางที่ดี
ไปในทางที่ดี
ที่ถูกต้อง
ที่ถูกต้อง
ทำดีคิดดี
ทำดีคิดดี
สาม
สาม
สายดำรง
สายดำรง
ทำต่ออย่างเดิม
ทำต่ออย่างเดิม
จึงจะดำรง
จึงจะดำรง
และต้องมีวิวัฒน์
และต้องมีวิวัฒน์
พัฒนา
พัฒนา
แล้วเจริญต่อ
แล้วเจริญต่อ
ดำรงแล้ว
ดำรงแล้ว
ดำรงต่อ
ดำรงต่อ
ถึงจะเจริญ
ถึงจะเจริญ
ต้องรู้จักภาวนา
ต้องรู้จักภาวนา
ให้มากขึ้น
ให้มากขึ้น
สี่
สี่
สายรักษา
สายรักษา
หนึ่ง
หนึ่ง
รักษาทางร่างกาย
รักษาทางร่างกาย
มีอาหารและยา
มีอาหารและยา
มีการบริหารที่ถูกต้อง
มีการบริหารที่ถูกต้อง
จึงจะแข็งแรง
จึงจะแข็งแรง
สอง
สอง
รักษาจิตใจ
รักษาจิตใจ
ความคิด
ความคิด
ต้องสอนให้เขารู้จักคิด
ต้องสอนให้เขารู้จักคิด
สาม
สาม
สิ่งที่ไม่ดี
สิ่งที่ไม่ดี
ต้องชำระออก
ต้องชำระออก
สิ่งที่ดี
สิ่งที่ดี
ต้องหมั่นเติม
ต้องหมั่นเติม
ต้องรู้จักตรวจสอบ
ต้องรู้จักตรวจสอบ
ว่าสิ่งไหนไม่ดี
ว่าสิ่งไหนไม่ดี
ต้องเอาออก
ต้องเอาออก
เอานิสัย
เอานิสัย
จริต
จริต
พฤติกรรม
พฤติกรรม
ที่ไม่ดีออก
ที่ไม่ดีออก
ห้า
ห้
สายคุ้มครอง
สายคุ้มครอง
ต้องคุ้มครอง
ต้องคุ้มครอง
ตั้งแต่ข้อที่1
ตั้งแต่ข้อที่1
ถึงข้อที่ 4 ดีแล้วต้องรักษา
ถึงข้อที่ 4 ดีแล้วต้องรักษา
ต้องรักษาให้มั่นคง
ต้องรักษาให้มั่นคง
ยั่งยืนตลอดไป
ยั่งยืนตลอดไป
มีตบะ
มีตบะ
ศีลสมาธิปัญญา
ศีลสมาธิปัญญา
ณวโรกาส
ณวโรกาส
บัดนี้
บัดนี้
พระแม่ธรณี
พระแม่ธรณี
มีองค์การ
มีองค์การ
โปรดให้มีการ
โปรดให้มีการ
สำนึกกรรม
สำนึกกรรม
ขอขมากรรม
ขอขมากรรม
แก้กรรมแก้มลทิน
แก้กรรม แก้มลทิน
ล้างอาถรรพ์
ล้างอาถรรพ์
ถึงจะได้รับ
ถึงจะได้รับ
ความเป็นสิริมงคล
ความเป็นสิริมงคล
ขอโอกาส
ขอโอกาส
พระแม่ธรณี
พระแม่ธรณี
โปรดชี้แนะ
โปรดชี้แนะ
ทางปัญญา
ทางปัญญา
แก้ไขปัญหา
แก้ไขปัญหา
แก้อุปสรรค
แก้อุปสรรค
แก้กรรม
แก้กรรม
แก้มลทิน
แก้มลทิน
แก้อาถรรพ์
แก้อาถรรพ์
บัดนี้เหล่าลูกหลาน
บัดนี้ เราลูกหลาน
ขอสำนึกผิด
ขอสำนึกผิด
ที่ได้ทำ
ที่ได้ทำ
อกุศลกรรม
อกุศลกรรม
1.
หนึ่ง
กรรมอดีตชาติ
กรรมอดีตชาติ
2.
สอง
กรรมชาติปัจจุบัน
กรรมชาติปัจจุบัน
3.
สาม
กรรมปัจจุบันนี้
กรรมปัจจุบันนี้
ที่ทำให้เกิดความทุกข์
ที่ทำให้เกิดความทุกข์
ความเดือดร้อน
ความเดือดร้อน
เหล่าลูกหลาน
เราลูกหลาน
ขอสำนึกผิด
ขอสำนึกผิด
ที่ได้ทำ
ที่ได้ทำ
อกุศลกรรม
อกุศลกรรม
ล่วงเกิน
ล่วงเกิน
เบียดเบียน ต่อเจ้ากรรมนายเวร
เบียดเบียน ต่อเจ้ากรรมนายเวร
ทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งหลายทั้งปวง
ไม่ว่าทางร่างกาย
ไม่ว่าทางร่างกาย
หรือจิตใจ
หรือจิตใจ
ทางตรง
ทางตรง
หรือทางอ้อม
หรือทางอ้อม
ทั้งที่รู้ตัว
ทั้งที่รู้ตัว
และไม่รู้ตัว
และไม่รู้ตัว
ที่ระลึกได้
ที่ระลึกได้
และระลึกไม่ได้
และระลึกไม่ได้
ทั้งที่เจตนา
ทั้งที่เจตนา
และไม่ได้เจตนา
และไม่ได้เจตนา
บุพกรรม
บุพกรรม
กรรมอดีตชาติ
กรรมอดีตชาติ
ภาวะธรรมใด
ภาวะธรรมใด
ภาวะธรรมหนึ่ง
ภาวะธรรมหนึ่ง
เหล่าลูกหลาน
เราลูกหลาน
ได้สร้างวิบากกรรม
ได้สร้างวิบากกรรม
ด้วยกายวาจาใจนี้
ด้วยกายวาจาใจนี้
ที่ปฏิบัติเป็นอาจิน
ที่ปฏิบัติเป็นอาจิน
ได้กระทำกรรม
ได้กระทำกรรม
บ่อยๆ
บ่อยๆ
อย่างต่อเนื่อง
อย่างต่อเนื่อง
สะสมเป็นกรรมใหญ่
สะสมเป็นกรรมใหญ่
กรรมหนัก
กรรมหนัก
มหาวิบากกรรม
มหาวิบากกรรม
ที่ได้รับผล
ที่ได้รับผล
วิบากกรรม
วิบากกรรม
อยู่ณปัจจุบันนี้
อยู่ณปัจจุบันนี้
ชื่อว่าบุพกรรม
ชื่อว่าบุพกรรม
สิ่งที่เป็นบาปกรรมตรงนี้
สิ่งที่เป็นบาปกรรมตรงนี้
พฤติกรรมเช่นนี้
พฤติกรรมเช่นนี้
เหล่าลูกหลาน
เราลูกหลาน
ขอสำนึกผิด
ขอสำนึกผิด
ยอมรับผิด
ยอมรับผิด
ในพฤติกรรม
ในพฤติกรรม
ที่กล่าวมานี้
ที่กล่าวมานี้
ขอขมา
ขอขมา
และขอรับการ
และขอรับการ
ให้อภัย
ให้อภัย
ให้อโหสิกรรม
ให้อโหสิกรรม
เห
ไม่ถือสาต่อกัน
ไม่ถือสาต่อกัน
จากเจ้ากรรมนายเวร
จากเจ้ากรรมนายเวร
ที่กล่าวมาข้างต้น
ที่กล่าวมาข้างต้น
หากผู้อื่นผู้ใด
หากมีผู้อื่นผู้ใด
สัตว์อื่นเหล่าใด
สัตว์อื่นเหล่าใด
มาทำร้าย
มาทำร้าย
เหล่าลูกหลาน
เหล่าลูกหลาน
ด้วยวิบากกรรมนี้
ด้วยวิบากกรรมนี้
เหล่าลูกหลาน
เหล่าลูกหลาน
เกิดความทุกข์
เกิดความทุกข์
ความเดือดร้อน
ความเดือดร้อน
ทั้งกายและจิตใจ
ทั้งกายและจิตใจ
กรรมเช่นนี้
กรรมเช่นนี้
เหล่าลูกหลาน
เหล่าลูกหลาน
ขอรับการขมา
ขอรับการขมา
และอโหสิกรรมให้
และอโหสิกรรมให้
จะไม่จองเวร
จะไม่จองเวร
อาฆาตพยาบาท
อาฆาตพยาบาท
อีกต่อไป
อีกต่อไป
และขอไถ่ถอน
และขอไถ่ถอน
สิ่งที่จองเวร
สิ่งที่จองเวร
อาฆาตพยาบาทต่างๆ
อาฆาตพยาบาทต่างๆคืนสู่ธรรม
คืนสู่ธรรม บัดนี้
บัดนี้
เหล่าลูกหลาน
เหล่าลูกหลาน
ตั้งปณิธาน
ขอตั้งปณิธาน
เจริญพลังธรณี
เจริญทองธรณี
วิหารห้า
วิหารห้า
หนึ่งอุ้มชู
หนึ่งอุ้มชู
สองหล่อเลี้ยง
สองหล่อเลี้ยง
สามดำรง
สามดำรง
สี่รักษา
สี่รักษา
ห้าคุ้มครอง
ห้าคุ้มครอง
มีจิตมุทิตา
มีจิตมุทิตา
แผ่ไพศาล
แผ่ไพศาล
แก่เหล่าลูกหลาน
แก่เหล่าลูกหลาน
และชาวโลก
และชาวโลก
มีจิตจาคะ
มีจิตจาคะ
เสียสละ
เสียสละ
ช่วยเหลือคนอื่น
ช่วยเหลือคนอื่น
เจริญพรหมวิหารสี่
เจริญพรหมวิหารสี่
เมตตา
เมตตา
กรุณา
กรุณา
มุทิตา
มุทิตา
อุเบกขา
อุเบกขา
ด้วยกุศลนี้
ด้วยกุศลนี้
ขอให้
ขอให้
เหล่าลูกหลาน
เหล่าลูกหลาน
แคล้วคลาดปลอดภัย
แคล้วคลาดปลอดภัย
เป็นสิริมงคล
เป็นสิริมงคล
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
อยู่ดี
อยู่ดี
สันติสุข
สันติสุข
แก้มลทิน
แก้มลทิน
ล้างอาถรรพ์
ล้างอาถรรพ์
เป็นมงคล
เป็นมงคล
ด้วยเทอญ สา